แต่คำถามก็คือว่าแล้วที่คุณจากเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ย15 เท่าเนี่ยมันเกินจริงหรือเปล่า เทคโนโลยีใช่ แต่ว่า valuation มันอาจจะเกินไปหรือเปล่า
มีคนไปเทียบกับวิกฤตช่วง .com นะมัน น่ากลัวหรือมันเทียบเคียงเหมือนต่างกันยังไงคะเท่าที่อาจารย์เคยเห็น
นักลงทุนเขาพูดอย่างนี้นะครับ .com มันคือไอเดีย หมายความว่าขายฝัน เวลาที่สภาพคล่องเยอะดอกเบี้ยสูงเนี่ย ฟองสบู่จะไม่ค่อยเกิด แต่ว่าวันที่สภาพคล่องเยอะแล้วลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ มันทำให้ต้นทุนในการเก็งกำไรไม่มี มันวิ่งไปอยู่ทุก asset ขณะนี้
แต่ดัง trigger ก็คือดอกเบี้ย เป็นขาขึ้นหรือว่าต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นมันอาจจะเป็นตัว
ผม ใช่
ทิ่มฟองสบู่
ผมคิดว่ามันจะมา2อย่างพร้อมกัน
จุดแข็งอย่างหนึ่งของอเมริกาที่ถูกมองตอนนี้ก็คือ innovation ค่ะอาจารย์เราเห็นการเติบโตอย่างมากของหุ้นในกลุ่มที่เป็น
ครับ
Big Tech นะคะแล้วตอนนี้ AI ก็เป็นที่พูดถึงมากนะคะมีคำถามด้วยซ้ำนะคะว่าการลงทุนมหาศาลการขึ้นของพวก valuation ของหุ้น AI เหล่านี้เนี่ยเป็น bubble หรือเปล่านะคะอาจารย์มองว่านี่คือความสามารถในการแข่งขันอย่างแท้จริงของอเมริกาหรือว่าความเสี่ยงที่จะเป็นฟองสบู่แล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบกับเศรษฐกิจเขากันแน่ค่ะ
ผมคิดว่า เรื่องของ industry นี้เนี่ยอเมริกามีความสามารถจริงนะครับ คุณกีตาร์ดูสิ พี่ Chat GPT ใน 2 ปีเนี่ยฉลาดขึ้นเยอะเลยอะผมเขาบอกนะ
ค่ะ
ผมว่าตอนแรกๆที่ผมใช้แชทเนี่ยผมจำได้เลยว่า Chat GPT เนี่ยไม่รู้จักกอบศักดิ์อะ ถามกอบศักดิ์ทำอะไรก็ไม่ผมก็ถามว่านี่กอบศักดิ์นี่จริงหรือเปล่า ผมก็บอกพี่แชทจำเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ยขอโทษนะแต่ว่าตอนนี้ถามถูกต้องเสมอเลยอะแล้วมันลองคิดดูว่าเราถามชื่อแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
คือการที่แชทรู้จักเกือบทุกคนเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยแสดงว่าเขามี capability ในการที่จะหาข้อมูลเรารู้ว่าคนนี้คือใครแล้วก็รู้ว่าอะไรคือใช่อะไรคือไม่ใช่ ผมว่าอันเนี้ยมันสะท้อนถึงตัวของ ความสามารถด้าน AI ของอเมริกา Sora เห็นไหม ที่เป็นดิจิตอล
ค่ะ
ที่เป็นแอนิเมชันต่างๆก็เป็นความสามารถอย่างแท้จริงสร้างภาพสร้างอะไรต่างๆเหล่านั้นใช่ไหมครับหรือแม้ทั้งขณะนี้นะครับให้เขียน speech ก็ได้ทำการบ้านก็ได้ความจริงถามอะไรนะเร็วกว่า
ค่ะ
Google แล้วอะคือผมสังเกตตัวเองก็คือว่าบางครั้งถาม Google เนี่ย Google อาจจะ list มาให้แต่เราต้องไปค่อยๆเหมือนกับไปหาเข็มในมหาสมุทรอะค่อยๆเลือกว่าอันไหนคือที่ใช่ใช่ไหมแต่ว่าพอถามพวกแชทเนี่ยแชทมันหาให้เลยอะมันหาคำตอบให้ทันทีอาจจะผิดบ้างนะแต่ว่าอย่างน้อยมันหาให้เลยแล้วก็ทำให้เราสามารถเข้าถึงบางอย่างได้เร็วขึ้นแล้วบางทีเราสั่งบางอย่างเนี่ยไม่ธรรมดาเลยแล้วก็ยิ่งคุยกับแชทแชทยิ่งฉลาด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามารถทำที่เราต้องการผมเลยคิดว่าในเรื่องของอุตสาหกรรมเนี่ยผมว่าเขาอะมี capability ที่แท้จริง แล้วเรื่องของ quantum chip เรื่องของ data center แล้วก็เรื่องของอัลกอริทึมต่างๆเนี่ยเขาก็เก่งจริงคือผมว่ามันมีเพียงแต่ว่าภายใต้ความเก่งเหล่านี้ คำถามเรื่อง valuation สิมันคือคำถามว่า มูลค่าที่ขึ้นมาอย่างของNVIDIA เนี่ย
5 trillion
ใช่คือคุณกีตาร์ทราบไหมว่าเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วอะ ตัวของ NVIDIA มีราคาอยู่ประมาณ13 เหรียญคือแต่ก่อนมัน130แต่เขาสปลิตใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เหลือประมาณสักจาก13เหรียญน่ะตอนนี้จะเป็น200อ่ะ ขึ้นไปเกือบประมาณ15เท่าอ่ะ คือนี่ไม่ใช่หุ้นเล็กๆนะแต่คือหุ้นใหญ่มากแต่คำถามก็คือว่าแล้วที่คุณจากเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ย15เท่าเนี่ยมันเกินจริงหรือเปล่า ใช่ไหมนี่คือคำถามเลยแล้วผมว่าไม่น่าแปลกใจเวลาที่เราไปดูตัวมูลค่าของในตลาดเนี่ยและสวิงที่เกิดขึ้นขณะนี้สวิงที่เกิดขึ้นก็แรงมากเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเคยขึ้นไป210แล้วก็ตกมาอยู่ที่ประมาณ180และปัจจุบันก็ประมาณ188เนี่ยเห็นไหมคือสวิง30โอ้โหโทษ30จาก 210โอ้โห
ค่ะ
13% นั่นน่ะ ใน4วันน่ะ
ค่ะ
คือผมเลยบอกไงว่าทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าตอบคำถามที่คุณกีตาร์อยากรู้ไงว่าคนกังวลใจ ถ้าคนไม่กังวลใจมันไม่ทำตัวอย่างนี้หรอกนี่คืออาการของ bubble อาการของ bubble คือว่าพอสะกิดนิดมันไหว พอเริ่มเห็นว่าจะออกมันก็จะไปใช่ไหมครับงั้นผมว่าขณะนี้เนี่ย ก็ลงด้วยความระมัดระวังเทคโนโลยีใช่แต่ว่า valuation มันอาจจะเกินไปหรือเปล่า
มีคนไปเทียบกับวิกฤตช่วง .com นะมัน น่ากลัวหรือมันเทียบเคียงเหมือนต่างกันยังไงคะเท่าที่อาจารย์เกต
ใช่ ผมคิดว่านักลงทุนเขาพูดอย่างนี้นะครับ .com มันคือไอเดีย หมายความว่าขายฝัน หมายความว่าตอนนั้นเนี่ยคือ เป็นการที่บอกว่ามีบริษัทนี้บริษัทนู้นบริษัทนั้นจะทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ว่าขณะนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นใน AI Bubble เนี่ยมันคือบริษัท 7 ยักษ์ใหญ่ Apple มีธุรกิจที่แท้จริง Meta ก็มีธุรกิจที่แท้จริง Google ก็มีที่แท้จริง Nvidia Tesla สร้างรถเลยใช่ไหมครับงั้นจริงๆเนี่ยผมเลยบอกไงว่าขณะนี้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือว่าบริษัทเหล่านี้กำลังลงทุนครั้งใหญ่ แล้วก็ valuation กำลังทำให้เขาสามารถลงทุนได้แล้วก็ทำให้เกิดการเดินหน้าต่างๆแต่บริษัทเหล่านี้เนี่ย ไม่ใช่บริษัทที่ no name เหมือนสมัย .com นี่คือจุดต่าง เพียงแต่ว่า แม้เขาว่าเขาจะไม่ใช่ no name เนี่ยอย่างน้อยเรารู้เขาทำอะไรตอน .com ผมถามมาคุณกีตาร์ลองสืบตั้งหลายบริษัทเราไม่รู้จักรู้แต่ชื่อใช่ไหมแต่มันคืออะไรเราไม่รู้อะแล้วมันมีธุรกิจที่แท้จริงมีกำไรที่แท้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่อย่างน้อยขณะนี้บริษัท7แห่งเนี่ย7นางฟ้าของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีธุรกิจที่แท้จริงแน่ๆเลย เพียงแต่ว่า valuation มันไปไกลเกินไปหรือเปล่า เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาทำขณะนี้เพราะว่าขณะนี้มันมีบริษัทที่เป็น second tier ของ AI เนี่ยที่ขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ก็ตกบ้างแล้วมีจริงๆนะครับพวกนี้มีงั้นผมคิดว่าตอนนี้เราคงต้องลงทุนด้วยความระมัดระวัง ที่มันอยู่กันได้ก็เพราะว่าสภาพคล่องมันเยอะ แล้วก็มาจากการที่ไปช่วยช่วงของโควิดแล้วยังเกิดสภาพคล่องจำนวนมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งที่กำลังช่วยอยู่ก็คือดอกเบี้ยมันต่ำเวลาที่สภาพคล่องเยอะดอกเบี้ยสูงเนี่ย ฟองสบู่จะไม่ค่อยเกิด แต่ว่าวันที่สภาพคล่องเยอะแล้วลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจมันทำให้ต้นทุนในการเก็งกำไรไม่มี มันวิ่งไปอยู่ทุก asset ขณะนี้
แต่ดัง trigger ก็คือดอกเบี้ย เป็นขาขึ้นหรือว่าต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นมันอาจจะเป็นตัว
ผม ใช่
ทิ่มฟองสบู่
ผมคิดว่ามันจะมา2อย่างพร้อมกันอันที่หนึ่งเนี่ยฟองสบู่ที่ป่องโพง มัน
โป่งพอง
ใช่โป่งพองโป่งพองโป่งพองภาษาอังกฤษภาษาไทยโป่งพองโป่งพองมันใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
เสร็จแล้ว เคยคุณกีตาร์จำได้ไหมว่าเวลา เป่าลูกโป่งอ่ะยิ่งเป่าเยอะอ่ะมันจะบางลงเรื่อยๆ
ค่ะอาจารย์
มันจะบางลงเรื่อยๆถ้าเป่าไม่เยอะมันจะยังหนาอยู่ใช่ไหมครับไปสะกิดสะกิดก็ไม่เป็นไรแต่พอมันใหญ่ขึ้นเยอะๆเนี่ยมันจะบางเหมือนสะกิดก็จะแตกแล้วอ่ะ
ค่ะ
นี่คือปัญหาปัจจุบันเลยคือไซส์ที่ใหญ่มันคือทำให้เกิดความอ่อนไหวได้เยอะ ก็นักลงทุนก็ตอนขึ้นก็ ดูทองคำ
ค่ะ
4,400 จำได้ไหม
ค่ะ
ตอนนั้นคิดว่าจะ 5,000 กันใช่ไหมแล้วเป็นไงเหลือ 3,900
Goldman Sachs Bank of America เชียร์ยกเป้ากันใหญ่
ใช่แล้วก็เหลือ 3,900 กว่าๆใช่ไหมครับตอนนี้ก็อยู่
ค่ะ
4,000 ก็ต้องวางฐานใหม่แต่ว่าอย่างที่บอกอะ สวิงที่400 ดอลลาร์เนี่ยก็ไม่ธรรมดา แล้วก็เสียหายกันเยอะเสียหายกันเยอะ400
ค่ะ
ดอลลาร์ก็ 10% ใน future market เนี่ย 10% คูณ 10 เท่าก็ 100% ก็คือเสียหายได้หมดทั้งพอร์ตได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องจับตามองจริงๆก็คือเรื่องนี้ว่า มันใหญ่ขึ้นไปแค่ไหน แล้วที่สำคัญก็คือว่า พอหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมันใหญ่ปุ๊บเนี่ยมันต้องการ คนเอาเข็มมาเจาะ
ค่ะ
ตัว trigger ซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยธนาคารกลางจะเป็นคนนั้นก็คือถึงจุดหนึ่งธนาคารกลางจะบอกว่ามันเยอะแล้ว
ค่ะ
ลดดอกเบี้ยต่อไม่ได้แต่มันยังไม่ถึงเวลานั้นนะครับคืออย่าคิดว่าถึงแล้วมันอีกพักหนึ่งเพราะยังลดดอกเบี้ยไม่จบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไปอีกพักหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำวันนี้มันจะสร้าง
ค่ะ
จุดเริ่มต้นของการลดลงของข้างหน้า คือหมายความว่าสิ่งที่เราทำวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบอีกรอบนึง